สวัสดีท่านผู้ชมท่านที่ติดตามชมครูต้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่น้องบิวนะครับ คนที่เคยฝึกหัดมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้โจทย์ก่อนจอดนะครับ ช้าช้า ช้าช้าๆ โจทย์ที่เราเตรียมไว้ให้ก็คือโจทย์ถอยหลังเข้าชิดไหลทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จอดเป็นแนวขนาน หยุดรถก่อนเดี๋ยว เราเห็นเสาด้านซ้ายไหม อันนี้เป็นโจทย์ใหม่ที่บิวแค่ทำตอนที่ไม่มีเสาไม่มีอะไรใช่ไหมนั่นดูง่ายๆไป อันนี้มันมีเสาเหมือนรถจอดจริงอยู่หนึ่งคันอยู่ตรงซ้ายนั่นแหละเห็นไหมที่เราเห็นน่ะ ตอนนี้ถ้ารถมันรู้สึกว่า พร้อมที่จะเข้าซ้ายบิวก็เข้าได้เลย อันนี้เป็นการฝึกแบบสดๆนะครับ ยังสอนไปแล้วแต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็เลยจะให้ลองปรับดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ ทำยังไงให้รถจอดชิดซ้ายได้บิว คุณสามารถโยกได้ไม่เกิน2เสาหน้านะครับ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ระวังเซ็นเซอร์หลังบอกให้หยุดเราก็หยุด พอแล้ว ปรับให้มันเข้าไปทางซ้ายมากๆ มากๆมากๆ เข้าแล้วก็ต้องคืนด้วยได้ไม่ได้ต้องคืนก่อน ลองใช้ฝีมือที่ลองตัวเองมีอยู่นี่แหละนะ มันยังไม่สอนกันหรอกแต่ว่าสอนมาแล้วแต่ว่ายังไม่เจอแบบนี้ไงประเด็นน่ะพอมาเจอปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถเอาตัวรอดไปได้ไหมนะครับ จะใช้เวลานานเท่าไหร่บิวถึงจะจอดเป็นแนวขนานได้นี่ก็ของจริงมาแล้ว มองกระจกมองกระจกว่าจะต้องเอายังไงกับมัน เราไปดูมุมอีกมุมหนึ่งกันนะครับทำยังไงก็ได้นะ แบบว่าใช้ฝีมือที่มีอยู่ทักษะที่มีอยู่ ในการควบคุม นะครับ เกือบดีแล้วนะครับเป็นแนวขนานแต่ยังห่างไปนะครับเดี๋ยวมาดูว่าฝีมือที่เรียนรู้มานั้นใช้งานได้จริงไหมและใช้งานได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับย้ำว่าตรงนี้ยังไม่เคยสอนนะครับแค่สอนไอ้แบบที่ใกล้เคียงกันนะครับเราจะมาดูทักษะที่เอาตัวรอดนะมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับสำหรับนักเรียนแต่ละคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับจากบิวคนแรก คนนี้ที่ยังแบบมาวันแรกนะครับ กลัวๆกล้าๆนะครับมาวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
5 รอบได้
5 รอบแล้วใช่ไหมตอนฝึกไม่ถึง5ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3 รอบ2 รอบได้แล้วแต่ตอนนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับโหมดความคิดเริ่มปวดหัวแล้วหยุดรถ นี่แหละช็อตนี้แหละช็อตที่เราจะออกมาแต่จะไม่ออกมาเป็น 100% ปรับซ้ายเข้าเยอะๆพอใจแล้วค่อยคืนขวาเวลาคืนขวาคืนเยอะเหมือนกันนะเข้าเท่าไหร่คืนประมาณเข้าก่อนเข้าให้คืนเข้าให้ได้สิ่งที่เราอยากจะได้ก่อนคือขนานนั่นแหละ ซ้ายเยอะๆเบี้ยวเอ้ย นี่แหละครับมออยู่ข้างนอกก็ใช้เสียงดังจะได้ยินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาสัมผัสไม่ได้แล้วฝนตกงานเข้าแล้ว ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝนตกแล้วเครื่องสัมผัสไม่ได้ตัดก็ไม่ได้ด้วย สวยแล้ว